กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ วันนี้เป็นวันไหว้ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในวันไหว้นะคะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักความหมายของเซ่นไหว้กันก่อนนะคะ ซึ่งของเซ่นไหว้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานและผลไม้ก็ล้วนมีความหมายมงคล แก่ตัวผู้ไหว้และลูกหลานติดตามจากรายงานค่ะ
เมื่อถึงเทศกาลตรุษจีน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็มักจะหาซื้อของเซ่นไหว้ที่มีความหมายมงคล ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ โดยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือของคาว ของหวานและผลไม้ โดยผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือส้ม
โดยส่วนมากคนจีนเราเนี่ยจะใช้ของไหว้เนี่ย ก็จะ มีหลักๆเลยจะใช้ส้มนะคนจีนเรียกไต่กิกก็เป็นมหาสิริมงคลนะเพราะชื่อเป็นมงคล
นอกจากส้มแล้วก็ยังมีกล้วยที่หมายถึงการกวักเงินกวักทองและมีลูกหลานสืบสกุล แอปเปิลที่ในภาษาจีนเรียกว่าเพ่งกล้วย หมายถึงความสงบสันติสุข สาลี่ที่ในภาษาจีนเรียกว่าไลพ้องเสียงกับคำว่าไลที่แปลว่ามา หมายถึงเงินทองไหลมาเทมา ในส่วนของขนมหวานที่นิยมใช้ไหว้ในเทศกาลตรุษจีน คือขนมเทียนที่หมายถึงปัญญาเฉียบแหลม ขนมเข่งหมายถึงความหวานชื่นเป็นปึกแผ่นสิ่วท้อที่จำลองมาจากผลท้อที่เชื่อว่าไหว้แล้วรับประทานก็จะทำให้อายุยืน นอกจากนี้ก็ยังมีขนมบัวลอยหรือที่เรียกกันว่าขนมอี
ขนมอีเนี่ยนะหรืออีเนี่ยมันลักษณะเป็นเป็นทรงกลม มีความหวาน มันก็เป็นเรื่องของความสดชื่นผ่องแผ้วแจ่มใส นะส่วนอีเนี่ยมันกลมๆหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะไม่ไม่มีมุมไม่มีสะดุดนะฮะราบรื่น ฮะจะเป็นจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็จะนิยมไหว้แล้วก็จะรับประทานกันถือว่าอายุจะได้เข้าข้ามเข้าปีใหม่แล้วนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใส
สำหรับของคาวชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะจัดเป็นชุดที่เรียกกันว่าซาแซคือมีสามอย่าง และโง่แซที่มีห้าอย่าง มักจะประกอบไปด้วยหมู หมายถึงความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ไก่ซึ่งมีสองนัยยะ คือความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะหงอนไก่มีลักษณะคล้ายกับหมวกขุนนาง หรือหมายถึงความขยันและตรงต่อเวลา เพราะไก่จะขันเป็นประจำทุกเช้า เป็ดหมายถึงความสามารถอันหลากหลายและปลาที่คนจีนเรียกว่าฮื้อ โดยมีวลีจีนที่ว่าอู่ฮื้ออู่ชึง หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ นอกจากนี้ก็ยังมีกระดาษเงินกระดาษทอง ที่เปรียบเสมือนเงินทองให้บรรพบุรุษใช้สอยในอีกโลกหนึ่ง และเป็นเสมือนเครื่องบรรณาการให้กับเทพเจ้า
เป็น ที่นิยมก็คือกระดาษเงินกระดาษทองเพราะถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการ ถวายแด่ เทพเจ้าองค์นั้นๆนะฮะ ก็จะมี เครื่องทรงก็เรียกเพ้าก็เครื่องทรงของเทพเจ้าองค์ไหนก็ก็จะมีเครื่องทรงก็เอามาไหว้สักการะถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการ
นับเป็นความเชื่อที่สืบทอดมาอย่างยาวนานสำหรับการเซ่นไหว้ของชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งประเพณีและของไหว้ต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการอวยพรให้ลูกหลานและผู้ที่เซ่นไหว้ มีความสุขและโชคดี และยังเป็นการเตือนใจให้ทุกคนรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล และไม่มีสิ่งใดผิดหรือสิ่งใดถูก